สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถกระบะนะครับ ยี่ห้อมาสด้านะครับ ดูเลขทะเบียนนะ หกเจ็ดแปดเก้า นะครับ สุพรรณบุรี รถรุ่นนี้ก็คือเป็นรถยุค เก้าสิบ นะ เป็นรถบ้านเลยนะครับ ก็พอดีผมผ่านมาเห็นรถคันนี้นะว่าเออน่าสนใจดีนะครับ ก็เลยมาชี้เป้านะ ใครที่สนใจอยากจะหารถเอาไว้ใช้งานก็มาลองดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับ รถคันนี้อยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ รถยุคนี้ก็คือเป็นตัวยุค เก้าสิบ นะ มาสด้านะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอีซูซุนะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ประหยัดอยู่แล้วนะ เครื่องตัวเดียวกับอีซูซุนะครับ ตัวนี้ไม่มีหัวเผานะครับ ก็คือสตาร์ทได้เลยนะ ดูภาพรวมดูตัวรถดูหลังคานะครับ ซี่เนี่ยผมว่าซี่โอเคเลยนะ
มาตามเวฟอะ
โอ้โห ไม่คไม่ควันด้วย
ไม่มีโอ้โห มันคงไม่ดันไม่มีอะไรเลย
โอ้นี่เครื่องมังกร
เครื่องมังกร
น้ำไม่ดันด้วย
เนี่ย
โอ้โห จะอยู่ทึ่งไหมเนี่ย เดี๋ยวไปคุยพ่อเขาก่อน โอ้ ได้พวงมาลัย power ยังหัก
เอาเวอร์ก็
โอ้โห
เนี่ยได้เครื่องมังกรเครื่องมีราคาเนี่ยเนี่ย
อืม
มังกรเลยไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยอะไร
มังกรก็เป็นซี่อันนี้ อันนี้ก็เป็นสมุดนะครับ รถ เอ่อ คันนี้นะครับ ก็ปีสอง สองห้าหกห้านะ ซึ่งเราต้องไป ไปต่อใหม่นะครับ ต้องไปจดใหม่นะครับ ก็ยังขาดไม่เกินนะ ยังทันอยู่นะครับ ปีนี้หกแปดนะครับ ก็สามารถไปต่อได้เลยนะฮะ ไมค์เมยอะไรเนี่ยขึ้นครบนะครับ มีเครื่องเสียงด้วยนะ มี power amp ด้วย อันนี้คือให้หมดเลย ในรถเนี่ยคือเราให้หมดเลยนะครับ ระบบเกียร์แน่น มาลองขับกันดูได้นะครับ เนี่ยจะดู power นี่น่าจะเป็น power ติดรถหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไม่แน่ใจนะตัวนี้ แต่รุ่นนี้จริงก็มี power อยู่แล้วนะ นี่ผมดูตรงน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีไอนะฮะ จอดเป็นรถจอดนะ เป็นรถของคนแก่ เป็นรถของพ่อตาคนขายนี่เนี่ย แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้งานและอายุเขาเยอะแล้วนะครับ ก็เหมือนจอดแต่วันนี้ยังไม่ได้เช็ดเครื่องให้สะอาดเลยนะ ก็มาลองขับมาลองอะไรได้นะครับ เกียร์ ระบบเกียร์แน่นนะ นี่ดูภาพรวมเนี่ยครับ ตัวประหยัดเลยนะตัวนี้ ราคาผมก็ทิ้งเอาไว้ด้านล่างนี่แล้วนะ ใครสนใจก็สามารถโทรมาแล้วก็ต่อรองราคากันได้นะครับ ต้องย้ำอีกทีคือคันนี้แอร์ไม่เย็นนะครับ คุณต้องไปเช็คเกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ คัสซีชัสซีเนี่ยสวยนะ ไม่มีผุไม่มีดามนะครับ ผมก้มดูแหละ พอดีในคลิปนี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะ ก็คือจะถ่ายภาพรวมข้างบนนะฮะ ชัสซีสวยครับ อันนี้สมุดนะ สมุดเล่ม ใครที่สนใจก็สามารถมาลองขับนะครับ มาดูได้นะครับที่ตัวเมืองสุพรรณนะ มาสด้าเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ รถพร้อมใช้เลยนะ อะไรหาง่ายนะครับ ตัวนี้ประหยัดด้วย ก็วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ